รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Chinese for Career ค่ะ รายการที่จะนำทุกท่านค่ะ ไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกลางกันค่ะ เพราะว่าเรานะคะเชื่อว่าคำศัพท์เนี่ยคือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ โดยที่เรานะคะจะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจในแต่ละอาชีพค่ะ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และเช่นเคยค่ะ คุณอยู่กับนุกณัฐอวัสยากิรติโพธิวงศ์ค่ะ
และพิมพ์พรการันแสนกล้าค่ะ
คุณพิมพ์
ค่ะ
เราจะเข้ารายการกันแล้วนะคะ คุณพิมพ์มัวทำอะไรคะเนี่ย
มาดู ดูเล็บไง ดูเล็บของตัวเองมันแบบไม่มีสีสันเลยแบบว่ามันไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่คุณพิมพ์นะ
ใช่ไหมอยากแบบ
นุกก็เหมือนกันนะเนี่ย
หาเวลานิดนึงเนาะ
จริงๆแล้วเราสองคนน่าจะไม่ได้เข้าร้านทำเล็บกันเลยอะค่ะ
ใช่ มันแบบว่างานยุ่งด้วยเนาะ
อ่า
งานเยอะมากเลย แล้วก็ไม่มีเวลาจริงๆ
เหมือนกันนุกก็ไม่มีเวลาเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย่เรื่องสวยๆงามๆกับผู้หญิงเนี่ยห้ามขาดเลยนะคะนุก่ว่าเดี๋ยวหลังจบรายการ
อ่า ใช ใช อืม
เราต้องจูงมือกันไปทำเล็บซะหน่อยแล้ว
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าพิมพ์ยังไม่รู้เลยเนาะว่าจะทำยังไงดี จะทำอะไรแบบไหนดี
อ้าวเราอย่าไปคิดสิคะทำมันทุกอย่างเลยค่ะผู้หญิงอยากอยู่สวยค่ะคุณพิมพ์
อ่า อ๋อจัดไปเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำเล็บกันเนาะเราจะมาจำลองสถานการณ์ว่าอ่าการทำอ่าการทำเล็บหรือร้านเล็บเนี่ยว่าจะพูดยังไงเผื่ออนาคต
อืม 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 อืม
อนาคตอีกแล้ว
อนาคต
<laughs> เราจะไปเปิดร้านทำเล็บกัน
อันนี้อาจจะไม่ใช่นุกเปิดละเป็นคุณพิมพ์เปิด
อ่า เราไงสนใจไง <laughs> อ่า
แต่ว่าเอ๊ะถ้าสนถ้าน่าสนใจนุกก็อาจจะเปิดแข่งกับคุณพิมพ์เลยนะ
โอ้ได้เลย เปิดคู่เลยนะ
ใช่ร้านสองร้านติดกัน
เออคนละล็อก <laughs> คนละล็อกเลยอ่าช่างทำเล็บอ่ามาเริ่มที่คำว่าช่างทำเล็บดีกว่าเนาะวันนี้
อืม
ช่างทำเล็บในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่า美甲师พูดตามนะคะ美甲师
อืม 美甲师
ถูกต้อง美甲师ก็คือช่างทำเล็บ
อ่า 美甲师
ใช่
ช่างทำเล็บอืม
ค่ะส่วนคำว่าทำเล็บเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า美甲พูดตามนะคะ美甲
อืม 美甲
ใช่ง่ายไหม 美甲师
อ่า 美甲师ช่างทำเล็บ 美甲ทำเล็บจริงๆอ่ะทำเล็บเนี่ย
ช่างทำเล็บ 美甲ทำเล็บอืม ค่ะ
ไม่เพียงแต่ทำนิ้วมือเนาะ
ใช่
เล็บเท้านิ้วเท้าก็ต้องทำ
<laughs> อ่า
แล้วคำว่านิ้วมือกับนิ้วเท้าพูดยังไงคะ
อ๋อได้เลยคำว่านิ้วมือนะคะ ในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า手指พูดตามนะคะ手指
อืม 手指
ถูกต้อง 手指เนี่ยแปลว่านิ้วมือส่วนนิ้วเท้าเนี่ยเราจะพูดว่า
อ่า อืม
เจียวจื่อพูดตามนะคะเจียวจื่อ
脚趾
ถูกต้อง
อา 手指
手指กับ
นิ้วมือ
ข้างล่าง
脚趾คือนิ้วเทา
เจียวจื่อคือนิ้ว้เท้าถูกต้องเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์แต่ละนิ้วกันดีกว่า
อา ได้
ว่าเออมันแบบพูดภาษาจีนยังไงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำเล็บแฟชั่นใหม่ๆเนี่ยแต่ละนิ้วเขาจะทาคนละสีนะ
อืม อืม อาใช่บางทีแบบเอานิ้วโป้งสีนี้นิ้วชี้สีนี้
เออ ใช่คนละสีคนละลายบางทีเออคนละสีแล้วก็คนละลายเริ่มจากนิ้วโป้งดีกว่านิ้วโป้งในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าหมูจื่อพูดตามนะคะหมูจื่อ
ถูก อา ได้เลยค่ะ อืม หมูจื่อ
หมูจื่อถูกต้อง
อาหมูจื่อ
อ่ะนิ้วโป้งนะนิ้วโป้งหมูจื่อต่อไปนิ้วชี้
อืม อืม อืม
นิ้วชี้ในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าสือจื่อ
อืม
พูดตามค่ะสือจื่อ
食指
สือจื่อ
拇指
หมูจื่อ
食指
สือจื่อต่อไปนิ้วนางเนาะนิ้วนางนิ้วนางอ่ะนิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อย
อา อา
นิ้วกลางนี่ไม่โชว์ดีกว่า
อะ
<laughs> ไม่โชว์ดีกว่าเขินอ่ามันจะเขินนิดนึงอ่ะนิ้วกลางเนาะตรงกลางใช่ไหมนิ้วกลางในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าจงจื่อพูดตามนะคะจงจื่อ
มันจะมันจะดีนะ อืม จงจื่อ
ถูกต้องจงจื่อคือนิ้วกลางต่อไปนิ้วนาง
อาจงจื่อ อืม นิ้วนางเอาไว้สวมแหว
ไว้สวมแหวนโอ้ย <laughs> ถูกต้องอ่านิ้วนางอ่านิ้วนางในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่าอูหมิงจื่อพูดตามนะคะอูหมิงจื่อ
นยังโล่งกันอยู่เลย อูหมิงจื่อ
ถูกต้องอูหมิงจื่อก็คือนิ้วนางต่อไปนิ้วเล็กสุดเลย
อา อืม อา
อ่านิ้วก้อยอ่านิ้วก้อยในภาษาจีนเนาะเราจะพูดว่าเฉียวหมูจู่พูดตามนะคะเฉียวหมูจื่อ
นิ้วก้อย เสียวหมูจื่อ
จื่อถูกต้องเฉียวหมูจื่ออ่าแปลว่านิ้ว
เสียวหมูจื่อ
ใช่นิ้วก้อย
อาทีนี้ขอทวนค่ะ
ใช่มันเยอะมากเลยเนาะ
มัน หลายนิ้วมากเลย
ใช่จัดไปเลยใช่ไหมห้านิ้วอ่าเริ่มที่นิ้วอะไรดี
อา นิ้วโป้ง
อ่านิ้วโป้งนิ้วโป้งในภาษาจีนเราจะพูดว่าอะไรคะ
หมูจื่อ
อ่าหมูจื่อถูกต้อง
อาหมูจื่อ
อ่าหมูจื่อ
ต่อไปนิ้วชี้อะค่ะอาคือ食指
นิ้วชี้ สือจื่อถูกต้องอ่าหมูจื่อสือจื่อแล้วก็
食指นิ้วกลาง นิ้วกลาง
จง
จงจื่อ
จงจื่อถูกต้องแล้วก็นิ้วนาง
อาจงจื่อ นิ้วนางคือ
จะเป็น
อูหมิงจื่อ
อูหมิงจื่อโอ้ความจำดีมากอ่าอูหมิงจื่อและ
อา อูหมิงจื่อสุดยอด ลูกศิษย์คุณพิมพ์คนนี้ไม่ต้องห่วง
นิ้วสุดท้าย
เสียวหมูจื่อ
เฉียวหมูจื่อ
อาเสี่ยวหมูจื่อ
เก่งมากเลยค่ะคุณคุณนุกถูกต้องมากเลย
เลิศไหมคะทีนี้เรารู้จักคำว่านิ้วต่างๆกันไปแล้ว
ใช่ ใช่
เรามาเข้าสู่เมนูการทำเล็บกันดีกว่าค่ะคุณพิมพ์อา
ได้เลยเริ่มจากการทำเล็บแล้วกันเนาะอ่าทาอ่าทาเล็บอ่าทาเล็บในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า
อืม อืม
涂指甲油พูดตามนะคะ
อืม
涂指甲油
涂指甲油
ถูกต้อง 涂指甲油
涂指甲油
ถูกต้องทาเล็บ
โอ้โห จากคำว่าทาเล็บแค่สองสองคำ
อ่า <laughs> อ่า
กลายเป็นถู指甲油
ถูกต้อง
ยาวมาก
ยาวอ่า
โอเคถู指甲油
โอเค
ทีนี้อยากจะหาลูกค้าค่ะคุณพิมพ์ว่า
ค่ะ
แล้วจะทาสีอะไรล่ะคะอืม
อ่าทาสีอะไรในภาษาจีนเนี่ย เราจะพูดว่า你要涂什么颜色的指甲油พูดตามนะคะ你要涂什么颜色的指甲油
อืม 你要涂
要涂什么
什么颜色的
颜色的指甲油ถูกต้อง
指甲油
ยาวไหม <laughs> ยาวอีกแล้วโอเค
ยาวอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอทวนอีกรอบนะคะ
อ่าได้你要涂什么
你要涂什么
颜色的
颜色的
指甲油ถูกต้อง
指甲油
ต้องการทาเล็บสีอะไร
เหนื่อยเลยค่ะหนึ่งประโยค
<laughs> โอเค
อ่ะทีนี้ทาสี
ทาเล็บสี
นุกชอบทาสีแดงค่ะคุณพิมพ์ช่วงนี้สีแดงมาแรง Red Nail Theory อ่า
สีแดง มันร้อนแรง โอเค จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนใช่ไหมสีแดงในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าหงเซ่อพูดตามนะคะหงเซ่อ
ถูกอ่า อืม หงเซ่อ
ใช่หงเซ่อแปลว่า
อ่า
สีแดง
อืม
นอกจากสีแดงแล้วก็จะมีสีขาวสีชมพูสาวๆ
อืม อืม
อย่างเราเนี่ยชอบใช่ไหม
อืม
สีขาวในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าป่ายเซ่อพูดตามนะคะ ป่ายเซ่อ
ป๋ายเซ่อ
ใช่ป่ายเซ่อสีขาว
อ่าป๋ายเซ่อ สีขาวอ่ะ
อ่าหงเซ่อสีแดงใช่ไหมต่อไปสีชมพู
ใช่
อ่าสีชมพูในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าเฟินหงเซ่อพูดตามนะคะเฟินหงเซ่อ
เฟิ่นหงเซ่อ
ใช่เฟินหงเซ่อทวนดีกว่าสามเอ่อสามสีใช่ไหม
อ่า ชอบทวนตลอดเลยคนนี้ได้เลยค่ะ
<laughs> อ่าสามสี สีแรก
สีแดง
สีแดง สีแดงคืออะไร
หงเซ่อ
หงเซ่อถูกต้อง
อืม
ต่อไป สีขาว
อ่า
สีขาวปาย
ขอขอ ป๋ายเซ่ออ่าเกือบแล้วเมื่อกี้นุกเกือบแล้วนึกไม่ออกอ่า
อ่าสีขาวป่ายเซ่อ อ่าป่ายเซ่อใช่ไหมแล้วก็สีที่สามก็จะเป็นสีชมพู
สีชมพู
สีชมพูในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า
เฟินหงเซ่ออ่าเฟินหงเซ่อ
เฟินหงเซ่อถูกต้อง อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทาเล็บเนาะคุณนุ๊กต้องมีอะไรนะ
อืม
การตะไบ
อ่าใช่เราจะต้องแต่งเล็บก่อนถูก
หรือการ แต่งทรงเล็บให้มันแบบตามที่เราต้องการอาจจะเหลี่ยมหรือมนใช่ไหมโค้งอ่าการตะไบนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
การตะไบหรือการแต่งทรงเล็บเนี่ยเราจะพูดว่าซิวจือเจี๋ยพูดตามนะคะซิวจือเจี๋ย
อืม ซิวจือเจีย
ถูกต้องซิวจือเจี๋ย
อ่าซิวจือเจีย แล้วถ้า
อ่า
ตะไบและอยากจะถามลูกค้าว่าอุ้ยเราจะทำอยากได้ทรงไหนคะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทรงไหนดีอ่าถ้าอ่ะถ้าเราจะถามว่าอยากได้ทรงไหนในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่า你要什么形状的指甲
อืม อืม อืม
พูดตามนะคะ你要什么形状的指甲
你要什么
什么形状的
形状的指甲
指甲ถูกต้อง
อ่า 你要什么形状的指甲อืม
形状的ใช่ เพราะคำว่าสิงจ้วงเนี่ยแปลว่ารูปทรงหรือรูปแบบนั่นเองอืม
อืม อืม อืมอ่าแล้วถ้าลูกค้าอยากได้ทรงเหลี่ยมค่ะ
ทรงเหลี่ยมใช่ไหมอ่ะทรงเหลี่ยมในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่า ฟังสิง
อืม
พูดตามนะคะ ฟังสิง
ฟางสิง
ใช่ ฟังสิง เดี๋ยวเอามาเอาทรงที่เราพิมพ์ชอบบ้างดีกว่า
อ่าได้
ชอบทรงรีรูปไข่
อ่าได้เลย
อ่า ทรงรีรูปไข่ในภาษาจีนนะคะ เราจะพูดว่าถั่วเหวียนสิง พูดตามนะคะ ถั่วเหวียนสิง
ถั่วหยวนสิง
ใช่ ถั่วเหวียนสิง
อ่า
แปลว่า
ถั่วหยวนสิงรีอ่าเดี๋ยวขอทวนอีกหนึ่งรอบ
รีเนาะทรงมนทรงรีอ่า ได้เลย
ถ้าเป็นทรงเหลี่ยมจะพูดว่าฟางสิง
ฟังสิง
อ่าแต่ถ้าเป็นทรงรีจะพูดว่าถั่วหยวนสิง
ทรงรีอ่ะ ใช่ ถั่วเหวียนสิง
อ่า ถั่วหยวนสิงอืม
ถูกต้องค่ะพอตะไบเล็บแล้วเนี่ย ก็จะ เอ่อ พอตะไบเล็บต่อไปก็จะเป็นการอะไรนะ ทาเบส
อ่าใช่ทาเบะ
อ่าทา base coat ก่อนคำว่า
อืม
อ่า ทา base coat เนี่ย ในภาษาจีนเนี่ย เราจะพูดว่า ตี่โหยว พูดตามนะคะ ตี่โหยว
ตี่โหยว
ถูกต้องตี่โหยว
อ่าตี่โหยว
อ่า ทา base ก่อนใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนี้ค่ะการทาเล็บก็อาจจะไม่พออาจจะต้องมีของตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะคุณพิมพ์
ค่ะ อ่า ได้ ได้เลย ถ้าเราอยากจะถามลูกค้าว่าต้องการของตกแต่งอะไรไหมต้องพูดแบบนี้ค่ะ
อ่า อืม อืม อืม
要不要加一些小装饰พูดตามนะคะ要不要加一些小装饰
要不要加一下
อ่า 加一些
小装饰
小装饰ถูกต้อง
อ่า 要不要加一些
一些小装饰ถูกต้อง
小装饰อ่าแล้วถ้าจะเป็นพวกเพิ่มพวก glitter ค่ะ
อ่า glitter อ่าคำว่า
อ่า
glitter ในภาษาจีนเนี่ยเราจะพูดว่าเลี่ยงเพี้ยนพูดตามนะคะเลี่ยงเพี้ยน
อืม อืม เลี่ยงเพี้ยน
ถูกต้องเลี่ยงเพี้ยนอืมถ้าเราอยากแนะนำลูกค้าเนาะว่าเพิ่ม
อ่าเลี่ยงเพี้ยน อืม
glitter สักหน่อยสวยขึ้นนะเราจะพูดว่า
อ่า อืม
加一点亮片更好看
อืม
พูดตามนะคะ加一点亮片更好看
加一点亮片更好看
亮片更好看อ่า
อ่า加一点亮片更好看
ใช่ ถูกต้องเพราะคำว่าเจียเนี่ยแปลว่าเพิ่ม
อืม อืม
好看ก็คือมันดูดีสวยอ่า
อ่าค่ะแล้วทีนี้ตกแต่งทุกอย่างแล้วอยากเพ้นเล็บ
ค่ะ ค่ะ paint โอเค
อ่าอยากจะวาดสักหน่อยอืม
ได้การ paint เล็บในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า美甲彩绘พูดตามนะคะ美甲彩绘
อืม 美甲彩绘
彩绘ถูกต้องก็คือการ
อ่า
paint เล็บนั่นเอง
美甲彩绘ทีนี้
ใช่แล้ว
คุณพี่ลองสังเกตไหมคะทำเล็บเสร็จแล้ว
อ่า
แม่ค้าหรือช่างทำเล็บจะชอบเอาอะไรมาป้ายเราตอนท้ายเป็นการบำรุงอา
ค่ะ ใช่เขาบำรุงหรือเปล่าอาบำรุงใช่แล้วสำคัญมากๆเลยเนาะพอเวลาเราทำเล็บเสร็จเนี่ยช่างเขาก็จะทาน้ำยาบำรุงให้
อืม อืม ใช่ค่ะ
น้ำยาบำรุงเล็บจะพูดว่า
อืม
护甲油พูดตามนะคะ护甲油
护甲油
ถูกต้อง
อา 护甲油 คือการบำรุงเล็บ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
โอ้โฮ คุณพิมพ์อาชีพนี้
ค่ะ
ยากเหมือนกันนะคะยากต้องแบบฝีมือก็ต้องด
ยากมันต้องฝึกเนาะ เออเฉพาะด้านสุดๆไปเลย
ี ใช่ แล้วก็ต้อง ต้องมีความสามารถในการสื่อสารกับลูกค้าด้วย
ใช
เพราะว่าถ้าสื่อสารมันไม่ตรงกันเนี่ย
่
ก็ออกมาแบบที่ลูกค้าอาจจะไม่ได้ต้องการ
อา แล้วก็ไม่พอใจอีกใช่ไหมอืม
อาใช่ค่ะ ก็ วันนี้ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพช่างทำเล็บกับคุณพิมพ์ไปเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้ค่ะได้เวลาไปเที่ยวกันแล้วค่ะ ไปเที่ยวกันที่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ กับช่วงหาที่เที่ยวค่ะ
หาที่เที่ยว หาที่เที่ยววันนี้จะพาไปรู้จักกับอุทยานแห่งชาติจางเจี้ยเจี้ย อุทยานแห่งชาติป่าจางเจี้ยเจี้ย ตั้งอยู่ในมณฑลหูหนาน ประเทศจีน เป็นสถานที่มหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สวยงามจนน่าทึ่ง มีชื่อเสียงจากเสาหินทรายที่สูงตระหง่าน ป่าไม้เขียวชอุ่ม และความงามตามธรรมชาติที่น่าทึ่ง อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เฮกตาร์ และได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโก อุทยานแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องหินรูปร่างแปลกตา ที่คนในท้องถิ่นเรียกว่าป่าหิน ซึ่งมีลักษณะเด่นคือเสาหินทรายควอตไซต์สูงตระหง่านนับพันต้น ที่พุ่งสูงขึ้นไปในอากาศ ทำให้เกิดภูมิทัศน์เหนือจริง ที่ชวนให้นึกถึงอาณาจักรในตำนาน สถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งนี้คือ ภูเขาอวตารฮาเลลูยา ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภูเขาลอยฟ้า ที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์
ค่ะ และนี่ก็คือรายการ Chinese for Career ค่ะ รายการที่เชื่อว่าคำศัพท์คือหัวใจหลักของภาษาจีนนั่นเองค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังค่ะได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ สาวสวยทั้งสองคนจะต้องขอตัวไปทำเล็บก่อนนะคะ
ใช่
ค่ะ ก็ต้องลาทุกคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ